ทีมงานตัวพ่อ Lifestyleสงขลาครับยังจำหนังสือราชการภาษาใต้ฉบับนี้ได้ไหมครับจนแจ๊กๆที่ออกโดยนายสิทธิชัยเทพภูษาในอำเภอเทพาเพื่อให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในอำเภอเทพาสำรวจคนที่จนแจ๊กๆซึ่งหมายถึงคนที่จนจริงๆจนมากๆจนไม่มีอะไรจะกิน ไม่มีที่อยู่อาศัยอะไรประมาณนี้แหละครับเพื่อให้การช่วยเหลือโดยเร็วที่สุดนะครับซึ่งตอนนั้นหนังสือ ที่ออกมาจนแจ๊กๆเนี่ยครับได้สร้างความฮือฮาไปทั้งจังหวัดเลยครับเพราะว่าเป็นครั้งแรกครับที่มีการออกหนังสือราชการเป็นภาษาท้องถิ่นภาษาใต้จนแจ๊กๆล่าสุดครับทางอำเภอเทพาได้สรุปข้อมูลคนที่จนแจ๊กๆเรียบร้อยแล้วนะครับโดยในพื้นที่อำเภอเทพามีคนที่จนแจ๊กๆจำนวน187ครัวเรือนครับแยกเป็นเป้าหมายยากจน79ครัวเรือนกลุ่มจนแจ๊กๆ18รายและกลุ่มที่ต้องการซ่อมแซมบ้านเรือน81ครัวเรือนนะครับและในวันนี้ครับเริ่มมีการลงพื้นที่ช่วยเหลือประชาชนที่จนแจ๊กๆแล้วนะครับโดยนายสิทธิชัยเทพภูษานายอำเภอเทพาพร้อมด้วยส่วนราชการและก็ภาคเอกชนครับได้ขนอุปกรณ์ก่อสร้างไปช่วยสร้างบ้านหลังใหม่ให้กับนางแวสปิเยาะดามีแลอายุ 45 ปีนะครับซึ่งอาศัยอยู่ในพื้นที่หมู่ 7 บ้านปากน้ำเทพาตำบลเทพานะครับซึ่งอยู่ในสภาพที่จนแจ๊กๆจริงๆครับและก็เป็นการเข้าไปช่วยเหลือรายแรกนะครับโดยอาศัยอยู่ในกระท่อมกับลูกๆอีก3คนและก็เป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวนะครับที่สำคัญครับทั้ง4คนแม่ลูกนี่มีอาการทางสมองซึ่งไม่เหมือนกับคนปกติทั่วไปนะครับและก็ไม่มีอาชีพด้วยที่ผ่านมาญาติพี่น้องและก็ชาวบ้านคอยช่วยเหลือเท่าที่พอจะช่วยกันได้นะครับโดยบ้านที่สร้างนะครับเป็นบ้านเป็นแบบบ้านของสำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์นะครับงบประมาณหลังละ
เอาเลยน้องทหารเข้าไปเลยครับ
80,000 บาทซึ่งได้รับการสนับสนุนจากนิคมสร้างตนเองภาคใต้และก็ภาคเอกชนนะครับในการสร้างบ้านและหลังจากนี้ครับทางองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นก็จะมอบเงินอีก 100,000 บาทเพื่อที่จะสร้างอาชีพให้มีรายได้ถาวรนะครับนอกจากนี้ยังได้รับลูกชายของนางแวซาบิยะนะครับเป็นชรบของหมู่บ้านเพื่อช่วยเหลือสังคมอีกด้วยนะครับเห็นไหมครับแค่คำสั้นๆจนแจ๊กๆซึ่งเป็นภาษาใต้และคนใต้ก็เข้าใจได้ทันทีครับมันสื่อความหมายได้ชัดเจนว่าจนแบบไหนจนยังไงและก็ให้การช่วยเหลือได้ถูกคนจริงๆครับคนที่จนแจ๊กๆจริงๆครับ จะได้รับความช่วยเหลือแบบนี้แหละครับเดี๋ยวเราไปฟังเสียงของนายอำเภอเทพาพูดถึงการช่วยเหลือคนที่จนแจ๊กๆกันครับ
เรา ได้มาทำการซ่อมสร้าง บ้านสานต่อจากจนแจกๆนะครับ ตอนนี้รัฐบาลมีนโยบาย ซ่อมสร้างบ้านเราจึงได้มาต่อยอด และก็ เหตุผลที่ต้องมาสร้างบ้านตรงนี้ เนื่องจาก เราได้ประสานทางสบตที่จะมาต่อยอดให้เรา100,000 บาทในการ สร้างรายได้ ส่วนการสร้างบ้านนี้เราได้ขอความร่วมมือจากผู้มีใจบุญที่จะมาช่วยเราใน วันนี้ครับ
ถ้าวงเงินค่าก่อสร้างบ้านเนี่ยหลังละเท่าไหร่
อ๋อบ้านนี้เราเอาตามแบบของสถาบัน ของ กระทรวงพัฒนาสังคม
ครับ
80,000 บาทนะครับ
ครับ
ซึ่งมีเครือข่าย พัฒนาเทพาสนับสนุนและก็ ภาคเอกชนนะครับให้งบประมาณนะครับ
แล้วก็แล้วมีโครงการที่จะให้ทุนช่วยเหลืออีกครอบครัวละเท่าไหร่ครับ
ทุนช่วยเหลือในการช่วยเหลือสร้างรายได้
ครับ
เนี่ยส่งเสริมอาชีพนี่จะเป็นของสบตให้หลังละ100,000ต่อยอดนะครับ
ครับ
สำหรับมิติด้านสุขภาพนี่ทางสาธารณสุขอำเภอจะได้ลงมาดูอีกครั้งหนึ่งครับ